ก็สวัสดี เพื่อนๆที่ ชอบปลูกต้นไม้นะครับผม ตอนนี้ ผม ปลูกต้นไม้เนี่ย ในพื้นที่ ขอบสระนี่นะครับ พื้นที่ขอบสระเนี่ยผมปลูกไว้แค่ประมาณ อ่าเท่าที่คุณเห็นนะครับ ประมาณแค่ยี่สิบต้นนะครับ เป็นรูปตัว L นะครับ เป็นขอบสระนะครับแต่อาจจะไม่ถี่มากนะครับ โอเคนะครับ มี ที่อยู่ตรงหน้านี้นะครับก็คือเป็นต้นขี้เหล็กนะครับอายุประมาณสามปีนะครับสามปีเต็มนะครับ ปีนี้เข้าสู่ปีที่สี่นะครับ ผมปลูกต้นปีหก หกสามนะครับ อืม นะครับ ต้นปีหกสามโอโอเคสิใช่ ตอนเนี้ย ความเปลี่ยนแปลงไปนะครับสามปีไปนะครับ ตอนนี้ยอดขี้เหล็กเก็บได้แล้วนะครับผมยอดขี้เหล็กเก็บได้แล้ว แล้วตอนนี้ก็ มี ลูกค้านะครับ แถวบ้านผมนะครับเขาต้องการ อ่ายอดอ่อนใบขี้เหล็กนะครับ ทุกวันศุกร์นะครับเขาจะเอาขึ้นไปขายในกรุงเทพนะครับอันนี้เขาสั่งผมไว้นะครับให้เก็บให้เขาทุกวันศุกร์นะครับซึ่งผมเองมีต้นขี้เหล็กแค่ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกต้นนะครับต้นใหญ่ๆมีประมาณสามต้น ต้นเล็กๆอีกสามต้นนะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะ เนี่ยเก็บขี้เหล็กแบบนี้นะครับ ยอดอ่อนๆอย่างนี้นะครับ เอาไปต้มนะครับ แล้วก็ ขายให้เขาโลละยี่สิบบาทนะครับ อ่า อันนี้ยังไม่ได้เอาไปขายเองนะอันนี้ ผมยังไม่มีเวลาถ้าขายเองน่าจะได้เวลาน่าน่าจะได้ ราคาดีกว่านี้นะครับเนี่ยนะครับให้เก็บยอดอ่อนแบบประมาณนี้นะครับ เราต้องตัดนะครับขี้เหล็กนี่เราต้องตัดนะครับ ตัดเพื่อให้เขาแตกยอดนะครับโอเคครับผม วันนี้ผมจะตัดต้นนี้แล้วก็ จะเก็บต้นนี้ด้วยโอเค